วันนี้เราจะมาดู หนังผีกันเสร็จละ เขาเมินหน้าผีผม ผมแต่งตั้งนาน
ใครตายวะ ไม่มี
เขาว่าโรงงานผ้านี่มันสู้จีนบ่ได้แล้วเดะ
พ่อปะ เมื่อกี้เห็นว่า
แม่ว่า
<laughs> เห็นว่าดูพ่อ ใครตายไม่มีแต่พ่อปะ
บ้านบ่
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Faii Story นะคะ อาจจะแปลกตานิดนึงทุกคนเพราะ วันนี้ วันที่สามสิบเอ็ด ไม่เห็น เอ้ยในกาแฟอะไร สามสิบเอ็ดตุลาค่ะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดู หนังผีกันอ่าใคร ขำ เอ้ยไม่ใช่ ใครปิดตาหรือใครตกใจ กินลูกอมเปรี้ยว แต่ลูกอมเปรี้ยวอ่ะคือหาได้แค่แบบ นิดเดียวเองในเซเว่นอะทุกคน ก่อนพี่กลับนะคะ พี่บอกว่ากำลังจะมานะคะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าฮาโลวีนแล้วก็ไปแห่พี่กันค่ะ แต่เป็นการแต่งที่แบบ นิดๆหน่อยๆอะทุกคน เพราะอุปกรณ์ไม่ได้มีเยอะ มีแค่ลิปแล้วก็ อาจจะขโมยเครื่องสำอางพี่นิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลย แล้วว่าเราจะแบบพี่เราจะต้องเปิดเข้ามาเราก็จะแห่แน่นอน จริงๆอ่ะเราไปดูมามันง่ายๆเลยใช่ปะของคนอื่นเขาใช้ส้อมกันแต่ว่าของเราอ่ะ คือเรามีส้อมอันเดียวไง เออ ก็เลยจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันแทนนะคะ เขาจะทำเป็นรอยปะ เรามาดูกันว่ามันจะได้ไหม อันนี้เป็นลิปของเราที่ใช้แบบ ประจำเลยอะเราจะ แบบ เฮ้ย น่ากลัวปะ เอางี้นะทำอะไร เดี๋ยวก็ต้องไปล้างหน้าต่อ เฮ้ยมันแบบมันเหมือนเลือดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แต่มันห่างไปปะ มันห่างมากเลยอะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ ตรงจมูกนิดหน่อย แล้วก็ทาปากนิดหน่อย วันนี้เราจะทาเป็นสีแดง ถ้าถ้าเงยหน้าเราลืมกดอัดอะ เศร้าอะแล้วเราก็จะเพิ่มขอบปากนิดหน่อย นี่นะคะ ไม่ต้องพึ่งแล้วมั้งเครื่องสำอางพี่อะ ส่วนมากจะเป็นแบบอายแชโดว์ จะหาอะไรสีแบบเทาๆเพื่อมาปิดแผลของเรา อายแชโดว์ผู้ อืม มันไม่มีอันไหนที่มันเทาอ่ะ นี่เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเราก็จิกเครื่องสำอางพี่ปกติอยู่แล้ว เราจะมา นี่เราจะมาเขียนตรงปากเป็นเส้นเส้นเส้น เสร็จละ คือ ใช้แบบน้อยไงเออเรา ฟิลแต่งเล่นๆอ่ะ นี่ใช้มือแทนแล้วกัน แล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าพี่เราอยู่ไหน ถึงไหนแล้ว อีกสองกิโลนะคะจะถึงเราแล้วเดี๋ยวถ้าถึงเราก็จะปิดไฟนะคะแล้วถ้าพี่เข้ามาพี่ก็จะเปิดไฟแล้วก็จะ เขาจะมาหรือยังคะ ไม่ทราบว่า เดี๋ยวขอเบาแสงก่อนนะทุกคน ได้ยินเสียงมอไซค์ไหมเขามาแล้วค่ะ เขามาแล้ว เราจะหลอกเขาสำเร็จไหมไปดูกัน
A few moments later.
โอ้ยเมื่อย อีกสองกิโลนะคะจะถึงเราแล้วพี่เราจะต้องเปิดเข้ามาเราก็จะแห่แน่นอนเราจะหลอกเขาสำเร็จไหม ดูน่ะ ขำว่า
กูก็ว่ามึงไปไหนวะ
หนูขำมากแต่พี่เตยตกใจนะ
คือกูก็งงมึงหายไปไหนทำไมห้องกูเป็นอย่างนั้นวะ กูก็มอง กูก็เห็นหันไปเห็นมาม่าด้วยกำลังหิวพอดีเลย
เขาไม่ตื่นเต้นกับหน้าเราเลยเหรอ หนูสาแต่งนะเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเปียกแล้วมั้ง
หายแล้ววะ
หายแล้วมันกระโดดขึ้นตู้แล้วนะ เขาเมินหน้าผีผม ผมแต่งตั้งนาน เขาเมิน มีทั้งกัมมี่จิจาแล้วก็ลูกอมเปรี้ยว หาได้เท่านี้นะทุกคนเพราะว่ามันมีหาได้เท่านี้เราจะมาดูเรื่องหากล่อมใน Netflix กันนะฮะ
ช่วงนี้ก็
ไม่รู้
กินข้าวกินมาม่าก็เลยหิว
หากล่อม กล่อม
กออมกำกำไม่กำกำไม่โทกำ
หากล่อมนะคะหากล่อม
หน้าสดแบบว่าวะ
ไม่สนนะ
ดูปากกูดำมากเลย
ไม้มันสะท้อนปะเปิดโคม
ไม่เปิด
อืม เออ
คืออะไรวะ
ทำกับข้าวเหรอ
เอ้าทำไมเนนทำงั้นอะ
ทำไมอ่ะ มันทิ้งเหรอเขาทิ้ง
เอาเขาอืม
เขาเจอไหม
ทิ้งต่อหน้าเลยอะ
อุ้ยน่าสงสารอ่ะ ห้ามดูสีแดง
หมู่บ้านมีแต่ผู้หญิง
หมู่บ้านมี
ใครตายวะ
ไม่มี
เขาว่าโรงงานผ้านี่มันสู้จีนบ่ได้แล้วเดะ
พ่อปะ เมื่อกี้เห็นว่า <laughs> เห็นบ้านรูปพ่อ
แม่ว่า แบงค์อะกลับมาเปิดร้านเป็นสร้างอยู่บ้านบ่
ใครตายไม่มีแต่พ่อปะ
แม่อยากให้แบงค์กลับมาอยู่นำกัน
อะไรวะ
แบงค์สิไปงานศพ
แบงค์ยังโกรธแม่อยู่บ่
ได้ปะมันมีดูไบข้างในปะไม่มีหรอ
หามันเจอ เราอาจได้ร่องรอยของผีชุดดำ
อืม
ทำไมถึงเลือกดูไบ
ปอบเลี้ยงปอบ ไม่เจอได้แล้วมึง
ถูกปะ
ได้ดงขบวน
หลวงพี่อยากเล่น
เราจะไปกันเมื่อไหร่
<laughs> ผียิง
ผีขับรถยังมีมาแล้วเลย
อุ้ย อันนี้ถือว่าเรากินปะไม่ได้ดูอ่ะ
กิน กูชินละ
ทีนี้ไม่แต่ก็ไม่ต้องกินดิ
สั่งเป็นเลี้ยงงูไปแล้วเป็นไปได้ไงวะ
เลยเป็นงู
นี่มาตั้งหลักบอกห้าคนต้นนาย
น่ารักเลยนะคนเดี๋ยวมานะไปซื้ออาหารแมวแป๊บ ไปหน้านี้แหละ
แล้วทำไมมึงไม่ฆ่า
ติง มันต้องมี signature ของมัน signature คืออะไรถ้าเป็นตัวยงจริงอะ
ฮะ
ถ้าเป็นตัวยงจริงต้องรู้ว่าติงอะชอบทำอะไร ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
ติงมันชอบชูนิ้วอะไรถ้าเป็นติ่งจริงๆอะโอ๊ยนี่ไม่ใช่ติ่งละ มันดูจริงปะ
ก็เห็นมันชอบชูนิ้วเนี่ย
ไม่มันชูนิ้วนี้ <laughs>
หรอมันเคยชูเหรอ
เออที่มันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ น่าจะภาคแรกว่าภาคสองไม่แน่ใจว่ามันชูอะ
เห็นมันแต่ชูเนี่ย แล้วก็
ไม่อย่างนี้แล้วมันก็อย่างนี้เวลามันด่าคนอ่ะมันอย่างนี้
นี้ ไม่เคยเห็นอะ
เคยภาคแรกอ่ะ
ติ่งจริงมันต้องท่านี้
อย่างนี้
จะกระหลักจะกระแหลมไปหมด แหละบาย
อุ้ย
ตามจ่ายให้ด้วย
น่ากลัว กินอีกอ่ะ ยังไม่มีใครกินอันนี้เลยอ่ะ
กูกินละ
ตอนไหนวะ
ไม่รู้ กินแต่เมื่อวานอะ มันซื้อมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันเพิ่งมาแกะกิน
ค่ะ อันนี้ขี้เกียจอมอ่ะทุกคนแต่รู้ว่ามันเปรี้ยวเลยไม่อยากอม
ก็ไม่ยอมซื้อเยลลี่เปรี้ยวๆมา
ก็มันไม่มีอ่ะ
มึงไปซื้อลูกอมมามึงอมกี่ปีหมดอ่ะ มึงอมจนเพดานแตกอ่ะกูบอก จะไปแล้วชาร์จแบตให้ด้วยนะเพราะว่าโทรศัพท์แบตจะหมดหนักมาก
มันดูเลยได้ปะ
เอ้ยดู
ทุกคนคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ ไอ้ฝ้ายมันยังไม่ง่วง
โอ้ยเดี๋ยวไปลบหน้าก่อนไม่กลัวผีพี่เตยจะหลับคือพี่เตยเขาจะคันตีนเหรอ พี่เตยเขาจะหลับชิงเราใช่ไหมแล้วเราก็ต้องดูคนเดียวใช่ป่ะแล้วมันน่ากลัวเว้ย มันเป็นผ้าเปียก เช็ดชู่เปียกใช่ไหมใช่มันไม่ใช่ cleansing นะคะ
มันเป็น cleansing อ่านดีๆมึงอ่านหน้าซองดิ
หรอ เออว่ะมันเหม็นอะ เออว่าหนูนึกว่าผ้าเปียก
มันคือ cleansing เช็ดเครื่องสำอางแบบผ้าเพราะว่า
เกือบอาบน้ำ เออก็ดีเนาะเฮ้ยมัน
ก็ใช่ไงมันสะดวก
มันเหมือนผ้าเลยอะ
มันลดราคาเหลือเก้าสิบเก้าบาทเอง
เช็ดก่อนอู้ว้าวโคตรจะเลิศ สะอาดแล้ว ดู ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้งงมาก งงงงงงง สุขสันต์ฮาโลวีนด้วยจ้า